เขาทำภาพแบบเหมือนเป็นภาพวาดประกอบกับภาพคนอะไรเงี้ยเออมันเลยดูน่ารักอ่ะ
เออ เราทำ MV เหมือน D.O เลยปะล่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปติ่งข่าวเด่นนะคะ เราจะมา reaction เพลง Rose เนาะของ D.O กันค่ะ
แต่ก่อน เอ๊ะ เรารู้จัก D.O กันแล้วเนาะว่าเขาเป็นใครเนาะ เพราะเราเคยทำ
ใช่
Reaction EXO ไปแล้วเนาะ
ใช่
ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่า
โอเค
เพลงแค่2 นาทีเองเหรอ
เหมือนบ้านเลย อ้าวใช่เหรอเออเหมือนบ้านเลยนะตอนของอันเนี้ยใช้มีดเลย แต่มันเหมือนเป็นภาพวาดนะ แต่ไม่ใช่เด็ก
นี่เป็นแนวแบบดนตรีเหรอแบบอะคูเลเล่อะ
เออ ไม่น่ารักอ่ะ
ก็แบบธีมสบาย <laughs> ธีมแบบชีวิตประจำวันมาก
เออ
เหมือน vlog อะมึง คือในหัวกูอะ D.O คือไม่มีผมอะมึงเข้าใจปะในหัวกูอะแต่แบบตอนนี้คือเขามีผมแล้ว
เราจะติดภาพในกลม
คือเรายังติดภาพในตัวมีอยู่มึง
ของเขาทำภาพแบบเหมือนเป็นภาพวาดประกอบกับภาพคนอะไรเงี้ยเออมันเลยดูน่ารักอ่ะ
เออ เราทำ MV เหมือน D.O เลยปะล่ะ
เฮ้ย คือดีโอเกือบโดนอะไรมา3 รอบแล้วตอนเนี้ย คือก็มันเป็นรอบแล้วโดนแบบเต็มๆอ่ะมันจะหามากเลย ไม่เอาอะไรร้องก็เต็ม พอล่าสุดมีจอย
ก็คือเขาแบบ ใส่หูฟังไงก็เลยไม่ได้ยิน
เออ เหมือนอยู่ในโลกที่มีแต่ตัวเองอยู่คนเดียวอะตอนเนี้ย
ไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีก็คือซอมบี้อยู่เลย
ทั่วเขาละลาไป
มันเหม็นปะมันเหมือนรถถังขยะเลยนะเมื่อกี้
ใช่แต่ไม่ถังขยะบ้านแต่
ถ้าขยะลอยอย่างนั้นมันแบบ
มันดูไม่ใช่ของเปียกมึงมันดูเป็นของแห้งใส่ลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาแยกขยะนะประเทศเขาว่าแยกแบบจริงจังนะแต่ประเทศเราอะแยกขับตามทีนึงอะ จะเป็นลม
ทำไมไม่ขี่แล้ว
เหมือนบ้านใครเลยวะที่ไม่ใช่ไชนีสอะ ทำไมคุณ
เหรอ เออใช่นี่มันน่าจะไม่รู้ว่ามันเป็นภาพ teaser มั้งมันไม่อยู่ใน MV
เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะกับเพลง Rose ของ D.O นะคะ เราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกเราได้ดูกันค่ะ
เออเนาะก็แอบเข้าไปอ่านแชทน้องแอลกันมาหลายๆคนก็บอกว่า MV เพลงนี้น่ารักมากก่อนที่จะมาทำ ก็คือน่ารักจริงๆสมกับเป็น D.O มากๆค่ะทุกคนเพราะแบบเราแบบ มอง D.O เป็นโพน่ารักนะคะไม่ใช่แบบมองโพผัว เราก็เลยเออชอบมากกับ MV เพลงแบบนี้เออ
ขนาด D.O แบบเพิ่งออกจากกรมยังมองเป็นพอผมไม่ได้เลยตอนนั้นอะ
ใช่
ไหนเขาบอกว่าคนแบบโกนผมแบบหัวโล้นจะแบบผัวไงแต่แบบ D.O คงไม่หัวนะตอนนั้นอะจำได้แบบลางๆตอนดูมาม่าสมัยก่อนอะ
อ่า อ๋อตอนนั้นเขาไปถ่ายละครมาที่ผมแบบโล้นๆเกรียนๆแต่คือแบบ D.O มันแบบปุกปิกอะ
นั่นแหละก็คือแบบดีแบบน่ารักมากเป็นเพลงแบบคล้ายๆร็อกกับมึงแบบสบายๆ
อืม เออเออ
แบบ เหมือนเป็นเรื่องราวของดีโออ่ะขับจักรยานอ่ะไปแบบในเมืองอ่ะแล้วแบบผ่านโรงเรียนบ้าง ผ่านถนนบ้างผ่านนู่นผ่านนี่บ้างแล้วก็แบบไปแวะดื่มกาแฟนิดนึงที่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบยังอยู่ในโลกของตัวเองอยู่นะเพราะว่าใส่หูฟังนะอยู่ในโลกของตัวเองอยู่นะแบบข้างหลังคือปุ้ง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 
เกิดเรื่องราวนอก
ข้างหลังคือจะฆ่ากันตายอยู่แล้วนะแต่ดีโอก็คือแบบ
คือเดี๋ยวก็แบบ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือดีโอก็ยังแบบเออดีอะไรแบบเนี้ยก็แบบ นั่นแหละก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วพอตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ดูดอกกุหลาบที่กำลังงอกเงยเนาะเหมือนตอนแรกมันจะมีปะ
เป็น อ่อนใช่คือต้นอ่อน
เออใช่ไหมมันจะมีแบบนิดนึงอะ แล้วพอแบบพอดีโอออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยเหมือนรอดอกกุหลาบโตอะไรเงี้ยพอกลับมาถึงบ้านก็คือดอกกุหลาบโต
อืม เออ
นั่นแหละทุกคน
วันเดียวมันโตเลยเหรอ
โตเลย โอ้ยนี่ไงใช้ปักชำอะมึง แบบตอนเก่งอะมึงรู้จักกูไม่รู้จักกูพูดไปมั่วหมดอะ
รู้ความรู้ไปหมดแล้วนะวิทยาศาสตร์ป .4 กูจำได้เลยตอนป .4 ว่าอย่างเรียนปลูกต้นไม้ต้นไม้
ปักชำตอนเก่งแล้วไม่รู้อย่างนั้นแหละเราก็กลับมาเรื่องดีโอนะทุกคนก็ไม่มีอะไรเนาะสำหรับ
เออใช่
MV นี้เนาะก็แบบเป็นสไตล์น่ารักฟังง่ายๆชิลๆนะทุกคน
อืม
ก็
ใช่
ถ้าเกิดใครแบบอยากไปฟังก็คือไปหาฟังกันได้เนาะอะไรแบบนี้ นั่นแหละ
อืม
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วป่ะสำหรับเพลง Rose ของดีโอนะคะทุกคน
อ่ะ
ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อยากให้เราทำคลิปนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์นิดนึงค่ะอย่าลืมกดโอ้ยเสียงแหบ
โควิด
อย่าลืม ไม่ใช่
ทุกคนในมีเป็นโควิดทุกคนในมีเป็นโควิด
แล้วฉีดวัคซีนมาไม่ได้แบบป้องกันได้ด้วยนะประเด็นเนี่ย
นั่นแหละ
ให้กูเป็นโควิดปะวะ
มึงเป็นค่ะแล้วเสียงมึงแหบคือมึงเป็นค่ะ
ไม่ได้ออกจากบ้าน
นั่นแหละทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย คือไม่พูดแล้วกูเริ่มจะคลิปแล้วตอนนี้ก็ตั้งแต่เริ่มเอาพูดติดต่อแล้ว หยุดก่อน
Stop
เอาความ gatekeeper อยู่ในใจตลอดไง
นั่นแหละทุกคน แต่เราคือต้อง stop ก่อนนะแบบ stop
ใช่